ถ้าถามว่าความสนุกของเกม Open World คืออะไรคำตอบของแต่ละคนคงจะต่างกันออกไป บางคนอาจจะบอกว่าสนุกที่ได้สำรวจโลกใหม่ ได้สำรวจแผนที่ ได้เดินเล่นกินลมชมบรรยากาศไปเรื่อยเปื่อย แม้โลกกำลังจะแตก บางคนชอบเล่นมินิเกม บางคนทำกิจกรรมเล็กๆต่างๆในเกมที่มีให้ ไม่ก็ชอบทำอะไรกินเกรียนแปลกๆ หรือบางคนก็มุ่งมั่นที่จะเสพ gameplay เสพเนื้อเรื่อง แต่ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดที่พูดมามันคือเสน่ห์ของเกม Open World ที่มีทางเลือกให้เราเลือกหลากหลาย และทุกปีก็มีเกมแนวนี้ออกมามากมายครับ ปีนี้ก็เหมือนกัน ปี 2021 มีเกม Open World น่าสนใจอยู่หลายเกม เพราะงั้นวันนี้ผม MheeGamer ก็เลยจะหยิบเอา Open World น่าสนใจหลาย ๆ เกม ที่มันวางจำหน่ายในปีนี้ มาแนะนำให้รู้จักกัน ไปดูกันครับว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมแรก Sherlock Holmes Chapter 1 เกมนี้เนี่ยเล่าเรื่องราวในช่วงชีวิตของยอดนักสืบชื่อดังอย่างเชอร์ล็อกโฮมในเกมจะพาเราสวมบทบาทเชอร์ล็อกโฮมวัยละอ่อน ในยุคศตวรรษที่ 19 ตอนนั้นเขายังไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรเท่าไหร่ เป็นแค่หนุ่มน้อยอายุ 20 ต้นๆ ที่เดินทางมายังเกาะแห่งหนึ่ง ที่บรรยากาศดีกว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ในอังกฤษ เชอร์ล็อกโฮมมาพร้อมกับโจนาธาน คู่หูของเขาเพื่อสืบคดีเกี่ยวกับแม่ที่เสียชีวิตไปอย่างปริศนา และอาจจะมีคดีอื่นๆเข้ามาด้วย จากข้อมูลตัวเกมยังไม่มีอะไรมากครับ แต่น่าจะเป็นเกม Open World สืบสวนสอบสวน ที่ให้เราไขคดีต่างๆ ตัวเกมยังไม่มีวันวางจำหน่ายแน่นอน แต่ก็บอกมาแล้วครับว่าจะขายในปีนี้ Everwild เกม Open World ที่เหมาะกับคนรักธรรมชาติ เพราะโลกของเกมเต็มไปด้วยความตระการตาจากธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร บึงต่างๆ และสัตว์น้อยใหญ่หน้าตาแปลกประหลาด ที่มีสีสันสไตล์แฟนตาซี ไม่เหมือนสัตว์ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งภาพในเกมและตัวอย่างเนี่ย สวยมากๆครับ ตัวละครในเกมของเราจะเดินทางไปยังที่ต่างๆ ซึ่งก็ดูมีความเกี่ยวข้องกับชนเผ่าหรือพิธีกรรมบางอย่าง ที่สามารถรักษาสัตว์เหล่านี้ได้ ตัวเกมยังไม่เปิดเผยเนื้อเรื่องหรือ gameplay แต่แค่บรรยากาศของเกมมันก็น่าสนใจมากๆแล้วครับ Gotham Knights ถ้าเกิดกำลังมองหาเกม Open World Super Hero ก็ต้องเกมนี้ครับ Gotham Knights เกมที่จะให้เราสวมบทบาทฮีโร่ต่อกรกับเหล่าอาชญากรในเมืองกอตแทม เกมนี้เป็นเกมในจักรวาลแบทแมน แต่ไม่มีแบทแมน แต่ผมเดาว่าน่าจะโผล่มาในเกมแน่ ๆ แหละ ตัวเกมเป็นเกมแอคชั่น RPG Open World ที่เล่าเรื่องราวหลังการตายของแบทแมน ถึงแบทแมนจะตายไปแล้ว แต่เขาก็ฝากฝังเมืองนี้ไว้กับฮีโร่รุ่นต่อไป อย่างแบทเกิร์ล ไนท์วิง เรดฮูดและโรบิน น่าสนใจดีครับ แล้วก็มีข่าวลือมาด้วยว่าเกมจะมี Nemesis System เป็นระบบแก๊งอะไรแบบนี้ ก็ต้องรอดูกันไปครับ เกมต่อมา Starfield เกมใหม่จาก Bethesda เกมนี้เป็นเกม RPG Sci-Fi Open World ตัวเกมเปิดตัวครั้งแรกในงาน E3 ปี 2018 ตอนนั้นไม่มีข้อมูลอะไร เหมือนเป็น trailer เพื่อให้รู้ว่ากำลังทำเกมอยู่ ปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีข้อมูลอะไร นอกจากภาพที่หลุดและข่าวลือต่างๆ แต่เขาว่ากันว่าตัวเกมจะออกในปีนี้ครับ และเกมเป็นเกม single player เป็นยังไงก็ต้องรอดูกัน เกมต่อมาคือ No More Hero เกมนี้เนี่ยลงให้เฉพาะ Nintendo Switch จริงๆ ตัวเกมจะต้องออกตั้งแต่ปี 2020 แล้วครับ แต่ว่าตัวเกมเจอโลกเลื่อน เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG มุมมองบุคคลที่ 3 เรื่องราวของทาวิช นักฆ่าสุดเกรียนที่ออกทำภารกิจต่างๆ เกมจะออกสไตล์แฟนตาซีหน่อยๆ หลุดโลกนิดๆ ถอดสมองเลย ตัว gameplay และมินิเกมก็ดูสนุกและหลากหลาย เกมซีรีส์นี้หายไปหลายปีครับ และพอมันกลับมามันก็ยังจะดูหลุดโลกเหมือนเดิม ใครเป็นแฟนเกมนี้ก็รอกันได้เลยครับใน Nintendo Switch เกมต่อมา Elden Ring เกม Action RPG Open World ที่ได้รับโหวตว่าเป็นเกมที่ผู้เล่นรอกันมากที่สุด กับการเปิดตัว trailer ครั้งแรกสุดอลังการ พร้อมแปะป้ายจากผู้สร้างเกมที่หลายคนตราตรึง From Software และผู้เขียนบทอย่างจอร์จ อาร์ อาร์ มาติน ผู้เขียนนวนิยายยอดฮิต ที่ถูกแปลงไปเป็นซีรีส์ชื่อดังอย่าง Game of Thrones ถึงแม้ว่าจะไม่มีรายละเอียดอะไร เปิดตัวอย่างมาแค่นี้ คนก็รอกันสุดๆแล้วครับ เพราะ gameplay ก็น่าจะพอเดาๆกันได้ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นแน่นอน Horizon Forbidden West เกมแนว Action RPG Open World ภาคต่อของ Horizon Zero Dawn ภาคนี้ลงให้กับ PlayStation 5 ธีมของเกมเป็นเรื่องเดิมครับ เรื่องราวหลังอารยธรรมมนุษย์ล่มสลาย คนที่เหลือรอดอยู่กันอย่างมนุษย์ธรรม ไม่มีการแสวงหาความเจริญ ในภาคนี้เป็นเรื่องราวภาคต่อของเอลอย เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนที่ชื่อว่า Forbidden West ไม่รู้เหมือนกันครับว่าการเดินทางครั้งนี้ จะช่วยไขความกระจ่างของปริศนาที่เหลือไว้ในภาคแรกได้หรือเปล่า ต้องมารอดูกัน Stalker 2 ในภาคแรก เกมนี้เป็นเกมจากค่ายเกมสัญชาติยูเครน ตัวเกมเป็นเกม Open World มุมมองบุคคลที่ 1 ที่ธีมเกมอยู่ในยุคโลกล่มสลาย และเต็มไปด้วยกัมมันตภาพรังสี เป็นเกม Open World ที่ผสมความสยองขวัญลงไป ตัวเกมออกมาตั้งแต่ปี 2007 ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเก๋าอยู่ คือหลังจากภาคแรกออกก็มีข่าวว่าจะออกภาคต่อ แต่ด้วยปัญหาบางอย่างทำให้มันถูกยกเลิกไป แต่ว่าหลายปีผ่านไปสุดท้ายมันก็กลับมาอีกครั้ง ตัวเกมยังดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในโลกใบเดิม แต่มาพร้อมกราฟิกที่พัฒนาขึ้น ใครเป็นแฟนเกมนี้หรือเฝ้ารออยู่ รอเล่นกันได้เลยครับ Fable เกม Action RPG ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2004 และตัวเกมมีด้วยกันถึง 3 ภาค และครั้งนี้ Fable จะกลับมาใหม่ เอาจริงๆ ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมาก มีแค่ตัวอย่างสั้นๆ มันเหมือนจะเป็นรีเมค แต่ผู้พัฒนาเขาก็ออกมาบอกว่า มันจะเป็น Fable ที่ต่างจากเดิม ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันครับ และเกมสุดท้ายของเรา Far Cry เกมแนว FPS Open World ที่ภาคนี้ตัวเกมมาในธีมสงครามกลางเมือง และการต่อสู้กับเผด็จการทหาร ตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศคิวบา โดยตัวร้ายในเกมภาคนี้ดูมีเสน่ห์มากๆครับ จริงๆ ต้องบอกว่าตัวร้ายจากซีรีส์ Far Cry มีเสน่ห์แทบทุกตัว ส่วนเกมนี้ตัวผู้เล่นจะได้รับบทเป็นกองกำลังต่อต้านเผด็จการ ซึ่งในเกมทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าตัวเองทำเพื่อชาติ แล้วใครจะเป็นคนได้รับชัยชนะครั้งนี้ เดาได้เลยครับว่าเนื้อเรื่องภาคนี้ มันจะต้องเข้มข้นแน่นอน ก็หมดแล้วครับเป็นยังไงกันบ้าง กับเกม Open World ที่น่าจับตามองและจะออกในปี 2021 โลก Open World หลายๆเกม ก็มีไอเดียแปลกและน่าสนใจ น่าลองเข้าไปเล่น และหลาย ๆ เกมถึงแม้ว่าจะมาในธีมเดิม ๆ ที่เราเห็นได้กันทั่วไป เป็นภาคต่อเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็ยังมีอะไรใหม่ ๆ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีอะไรให้คนเล่นอย่างเราได้ตื่นเต้น จริง ๆ มีหลายเกมที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันครับ แต่พอไปเช็คข้อมูลดูก็เลื่อนออกไปซะงั้น โลกเลื่อนนี่มาพร้อมกับเกมแนวนี้จริง ๆ อาจจะเป็นเพราะโควิดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ไม่แน่เกมใน list นี้อาจจะเลื่อนอีกก็ได้ เอาเป็นว่าจากที่ผมเล่าให้ฟัง สนใจเกมไหนกันบ้างครับ สนใจเกมไหนหรือว่ามีเกมไหนที่ผมไม่ได้แนะนำลองคอมเมนต์คุยกันได้สำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ ผู้สนับสนุนจะมีหน้าจอขอบคุณเท่ๆขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะมีshout out ขอบคุณให้ด้วยในบางวิดีโอ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ